สวัสดีครับพบกับพี่ชายแฮกนะครับในรายการ MayaIdol นะครับซึ่งจะเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับและวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเขาก็มีความฝันมีความตั้งใจจากเวทีเรือนคุณชายนะครับซึ่งเขาจะเป็นใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่ค่อยมาทำความรู้จักกันนะครับและตอนนี้แขกรับเชิญก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับน้องๆนะครับจากเวทีเรือนคุณชายนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเป็นใครอะไรยังไงนั้นนะครับเรามาทำความรู้จักกันทีละท่านดีกว่านะครับเชิญคนแรกเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่ออ้ำทัศนาตันรงค์พงศ์นะครับ ก็รับบทเป็นโค้ชทีมสีแดงครับ
อืมทีมสีแดงแต่น้องอ้ำเนี่ยเคยทำอะไรผ่านอะไรมาบ้างยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆ เริ่มแรกก็คือประกวด
อืม
Mister Landscape ก่อนก็ได้รองอันดับหนึ่ง
ครับ อ่า
ครับผม แล้วก็ปีปีล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบห้า
ครับ
แล้วก็ไปเป็นเข้ารอบนะครับสามสิบ
อืม
คน Mister International Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับผม
อืมได้อะไรจากการประกวด
โหต้องบอกว่าจริงๆจริงๆเดิมเนี่ยอ้ำเองไม่ได้อยู่ในวงการของการประกวดเลยแต่ว่าพอได้เข้ามาแล้วต้องบอกว่าสิ่งแรกคือเราได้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 รู้จักวิธีการรูปแบบของการประกวดมากยิ่งขึ้น
อืม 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 อืม
และยิ่งไปอยู่ในหลายๆเวทีเราได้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 ประสบการณ์ครับ
ครับ ครับ
ที่สำคัญคือได้มิตรภาพเยอะมาก
อ่า
ได้รู้จักพี่ๆในวงการเยอะมากทำให้แบบผมรู้สึกว่าการเข้ามาในหนึ่งปีของผมอะมันมันโอ้โหก้าวกระโดดแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเยอะมาก
ครับผม อืม ครับผมนะแค่ฟังก็รู้แล้วนะว่ามีประสบการณ์เนาะก็การพูดพูดดูแล้วมีเสน่ห์เนาะ
ครับผม ครับ
เออไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงได้รองอันดับหนึ่ง Mister Landscape แล้วก็ติด เอ็ม ไอ ด้วยนะครับอ่ะอีกท่านหนึ่งดีกว่าครับ
ครับผมแบงค์นะครับพงศิริจงรักครับเป็นผู้เข้าประกวดมิสเตอร์เรือนคุณชายครับก็เลขหมายเลขนะครับ เอ็ม อาร์ ที หนึ่งสามครับผม
สีอะไรครับคุณแบงค์
สีแดงครับ
สีแดงอ๋อนี่มากับโค้ชสีแดง
ใช่ครับ
ได้อะไรจากการประกวดครั้งนี้บ้างเออตอนนี้ยังไม่ตัดสินแต่เริ่มมาสมัครตั้งแต่เริ่มสมัครจนถึงวันนี้เราได้อะไรจากเวทีนี้บ้างครับ
เอาจริงๆนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยผมรู้สึกว่าผมได้อะไรแบบขึ้นเยอะมากๆเลยครับจากการที่กองจัดกิจกรรมให้ทำหลายๆอย่างครับได้ทั้งการไปฝึกฝนตัวเองทั้งบุคลิกภาพต่างๆแม้กระทั่งการสร้างคอนเทนต์เองด้วยครับ
อืม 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 อืมนะครับสร้างคอนเทนต์เองเวทีนี้เป็นเวทีแรกหรือ
จริงๆผมอ่าเคยประกวดมิสเตอร์อยุธยามาครับ
อ่า
แล้วก็แมนเอิร์ธครับผมแต่ว่าก็มีโอกาสเข้าอ่าเป็น
ครับผม
finalist แต่ว่ายังยังไม่เข้า top สิบอะไรครับ
อ่า ไม่หรอกที่พี่ชายแฮกถามเนี่ยเพราะว่าต้องการอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้บอกว่าเราก็ผ่านมาหลายๆเวทีแล้วเราก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยความฝันที่เราตั้งใจเนี่ยมันต้องย่อมประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับ
เขาเรียกว่าเก็บไปลายทางไปเรื่อยๆประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับ <laughs> เก็บประสบการณ์ครับผม
เก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บมิตรภาพเก็บ connection ไว้เยอะๆอ่ะสวยสวยทางด้านนี้บ้างลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ็ม คิว อาร์ ศูนย์สาม นะคะ ไฟเตอร์พีรยาพงศ์อิสรานุพรค่ะ มาจากทีมสีส้มทีมโค้ชฮอตนะคะ
โอ้ยสวยมากเนาะเนาะเคยประกวดอะไรมาบ้างไหมลูก
อ่าเคยมาเรือนคุณชายค่ะ ปีที่แล้วปีนี้เป็นปีที่สอง
อ่า
ปีที่แล้วได้รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
อ่า อ่าฉันไม่ยอม
ไม่ยอมค่ะ
ปีนี้ฉันมาใหม่ฉันพัฒนาขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าปีที่แล้วคิดว่าเราพลาดอะไรไปแล้วปีนี้เราพัฒนาอะไรเราถึงกลับมาเออ
ปีนี้มาเพิ่ม ใช่ ปีที่ ปีที่แล้วเราอาจจะใหม่สำหรับเวทีนะคะ เพราะเราเพิ่งเริ่มประกวด
อืม
แต่ปีนี้เรามาด้วยความพร้อมค่ะ
อืม
ความมั่นใจ ศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เราสามารถเป็นมิสควีนเรือนคุณชายคนใหม่ได้แน่นอนค่ะ
โอ้แต่สวยจริงๆนะครับอ้าวอีกหนึ่งหนุ่มครับ
สวัสดีครับฮาซันอภิชาติมุสลามครับ ผู้เข้าประกวดมิสเตอร์เรือนคุณชาย M เอ็ม อาร์ ที ศูนย์สาม ครับ
อืม
ครับผม
ตื่นเต้นเหรอครับ
ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นเคยประกวดอะไรบ้างบ้างไหม
เคยประกวดของนครพนมครับมิสเตอร์นครพนมกับมิสเตอร์โคราชอะครับนครราชสีห์
เออนะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เข้ารอบลึกขนาดนั้นครับ
เออ แต่ไม่เป็นไรครับแล้วจากวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยคิดว่าเราได้อะไรจากการประกวดบ้างครับ
ของของเรือนคุณชายใช่ไหมครับหรือว่าตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งตัวเราเนี่ยตั้งแต่แต่แรกเลย
อย่างแรกที่ได้ก็คือได้มิตรภาพก่อนเลยคิดว่ารู้สึกว่ามันสำคัญมากแล้วก็ได้รู้จักสังคมใหม่ๆได้รู้จักเอ่อในทางในทางสายของการประกวดนะครับ
อืม อืม อ่า
รู้สึกว่ามันโอเคมากเลยครับ
โอเคทีนี้
เปิดโลกดี
ทีนี้พี่อยากถามนิดนึงว่าในฐานะโค้ชเนาะ
ครับ
เราได้บอกอะไรหรือสอนอะไรกับน้องๆแล้วเรามองเวทีเนี้ยแตกต่างจากเวทีอื่นยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ในมุมในมุมอ้ำเองก็แต่ละเวทีมีเขาเรียกว่ารูปแบบหรือคอนเซปต์ของเวทีที่ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ อืม
สิ่งหนึ่งก็คือว่าจริงๆเราเองก็อาจจะใช้ประสบการณ์ที่เรามี แต่สำคัญที่สุดคือผมพยายามอยากจะดึงเขาเรียกว่าความเป็นตัวตนของน้องๆหลายๆคนออกมา
อืม
อย่างเช่นโค้ชสีแดงทีมสีแดงเนี่ยครับเราก็พยายามจะดึง
ครับ
character ของน้องแต่ละคนออกมามากกว่า นั่นคือสิ่งหนึ่งคือจะไปเติมเต็มในสิ่งที่น้องๆเขารู้สึกว่าจริงๆเขามีศักยภาพแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม อืม
แล้วก็ผมรู้สึกว่าในทีมหรือว่าน้องๆทุกๆทีมเนี่ยที่เขาเข้ามาเขามีค่อนข้างมี passion หลายๆคนอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเวทีที่ผ่านมา
อืม อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเวลาเราให้ให้อะไรไปก็ตามหลายๆคนก็จะมีสิ่งที่อยากทำต่อ
อืม
เช่นการทำคอนเทนต์
อืม
รูปแบบการประกวดสมัยนี้มีเรื่องของการทำคอนเทนต์มากขึ้น
อืม
support เรื่องของสปอนเซอร์มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าหลายคนกล้าแสดงออกครับนั่นก็เติมเต็มในสิ่งที่น้องๆหลายคนแบบ
ครับ
จริงๆเขามีแหละ แต่เขาแบบยังไม่กล้าดึงตัวเองขึ้นมา
อ่า
ครับผม
เราเตรียมพร้อมอะไรบ้างหรือยังครับตอนนี้
สำหรับผมก็จริงๆมีโอกาสได้แบบเข้าไปไลฟ์กับพวกพี่ๆในเพจนะครับแล้วก็แบบรู้สึกอ่าพี่เขาให้โอกาสได้แบบเหมือนฝึกครับเป็นการฝึกตอบคำถามหรือว่าตอบ
เออ เออ
keyword อ่า
เออ
ขนาดย่อมครับผมก็รู้สึกว่าตัวเองยังต้องพัฒนาด้านนี้อีกเยอะครับผมส่วนด้านอื่นๆครับผมก็รู้สึกว่าการเดินหรือต่างๆแม้กระทั่งการดูแลร่างกายเองอะไรเงี้ยครับก็ก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับผม
เออ ครับ อืม อืม keyword ตอนนั้นที่ได้ได้คำว่าอะไรบ้าง สักอันนึงยกตัวอย่าง
สักอันหนึ่งใช่ไหมครับวันนั้นได้อ่าความเหลื่อมล้ำทางเพศครับ
เออ เออเห็นไหมคิดยังไง
สำหรับผมก็ เอ่อเรารู้อยู่แล้วว่าความเหลื่อมล้ำทางเพศนะครับมันมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากไม่อยากเห็นมันอยู่แล้วในสังคมถูกไหมครับเราก็เลยเอ่อผมรู้สึกว่าเราช่วยกันแบบสนับสนุนแล้วก็ถ้าเราเห็นอะไรมันไม่ดีเงี้ยเราแบบก็สามารถที่จะเข้าแบบไป
อืม อืม
เพื่อแบบว่าคัดค้านได้เพื่อไม่ให้เกิดการเหลื่อมล้ำกันอีกอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ่ะพอพูดถึงการเหลื่อมล้ำทางเพศเราคิดยังไงกับการเวทีประกวดแล้วบังเอิญเวทีเรือนคุณชายเนี่ย นำทุกอย่างมารวมณเวทีนี้เราคิดเห็นยังไงบ้างครับ
หนูคิดว่าเวทีเรือนคุณชายนี้เปิดโอกาสให้สำหรับทุกคนนะคะเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
อืม อืม
คุณจะเป็นเพศไหน หรือคุณจะมีรูปร่างสีผิวหน้าตาแบบไหนคุณก็สามารถประกวดที่เวทีเรือนคุณชายได้
อืม อืม
ขอแค่คุณมีความพยายามและความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมัน ไฟเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
เออกรรมการก็ชูป้ายสิบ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 นำไปข้ามรอบไปแล้วที่หนึ่งเออ แล้วเราเจอในเรื่องของการไลฟ์แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเจอ keyword ด้วย เจออย่างคำถาม
อ่า keyword ยังไม่เจอค่ะ
ยังไม่เจอตอนไลฟ์เนี่ยไลฟ์เกี่ยวกับอะไรพูดอะไรบ้างตอนนั้นอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ตอนไลฟ์ก็จะมีอ่า ขายสินค้าบ้างค่ะเพราะว่าเราต้อง
อืม
ช่วยสปอนเซอร์ค่ะ เพราะสปอนเซอร์จะได้สนับสนุนเราในปีต่อๆไป
ใช่ใช่
แล้วก็สปอนเซอร์ก็จะได้มองเห็นว่าเวทีเรือนคุณชายเนี่ยมีนางงาม
อืม
ที่มีศักยภาพที่จะพร้อมผลักดันให้เขามีชื่อเสียง
อืม
ก็จะสนับสนุนและเขา อ่าสนับสนุนเราเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับพร้อมใช้เนาะ
พร้อมใช้ค่ะ
คือจริงๆแล้วการหลายๆคนบอกว่าการประกวดเนี่ยทำไมต้องมานั่งไลฟ์ขายของมาอะไรเพราะจริงๆแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เราได้ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปแล้วการ ทำงานหรือการทำธุรกิจทุกวันนี้นี่ก็คือการไลฟ์หรือการพูดขายของเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกที่สุดแล้วพอพวกคุณมีแสงมีออร่าเนี่ยทุกคนก็อยากจะดูคุณเวลาคุณพูดเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าพี่ชื่นชอบนะพี่มีความรู้สึกว่าเออ happy กับการที่น้องๆเนี่ยออกมาทำงานมาพูดมาไลฟ์ขายของได้อะไรอย่างเงี้ยไม่แค่แค่สปอนเซอร์พอวันหนึ่งเราลงจากเวทีไปแล้วเรายังมีอาชีพฝึกฝนไปในตัวเอาทางด้านนั้นบ้างเจออะไรบ้างครับตอนมาเก็บตัวแล้วได้ไลฟ์กับเขาไปแล้วหรือยัง
จริงๆผมได้ไลฟ์กับเขาไปแล้วแต่ว่าเอ้ยจริงๆผมไลฟ์ส่วนใหญ่จะเป็นการไลฟ์คนเดียวมากกว่าใช่ครับเพราะว่าไม่เคยไลฟ์มาก่อนแล้วนี่คือเปิดประสบการณ์ผมมากแล้วแบบ
เออ เออ อืม
ก็ต้องมานั่งไลฟ์ขายของนั่งคุยหาลูกคงลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันเปิดเปิดโลกผมมากแบบเปิดจริงจังเลยครับเพราะว่าผมไม่เคยไลฟ์มาก่อน
เออ
แล้วก็มามาเจอก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ก็ให้พูดกับตัวเองที่ได้ยินจากคนอื่นมาก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม
อ๋อมันต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะดียังมีคนมาช่วยช่วยคุยชวนคุยแล้วก็ช่วยเข้าไป ชวนเข้าไปคุยในไลฟ์ของคนอื่นๆนะครับ
ครับผมไหนสมมติว่าถ้าให้ไลฟ์ตอนนี้ไหนลองไลฟ์พี่ดูนิดนึง
อ๋อ
แนะนำนิดนึงอ่ะอ่ะนิดเดียวนิดเดียวอ่ะเริ่มเลยอ่ะ
อันนี้ให้ไลฟ์เป็นการขายของไหมครับหรือว่าไง
แล้วแต่เลยขายของเลยก็ได้อ่ะมองกล้องเลย
อ๋อ เอาจริงๆตอนนี้มีสปอนเซอร์หลักนะครับเป็นเอ่อ
อ่ะ
เซรั่ม
อ่ะ
ของเอสเตอร์สกินครับ
เอออยู่เป็นเนาะ
ตัวนี้ประมาณนี้ครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
อ่ะโอเคอ่ะพูดเลย
เอสเตอร์สกินครับดีมากครับแล้วก็ช่วย ช่วยเอ่อเรื่องหน้าที่เต่งให้มันเต่งตึงขึ้นครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องฉีดโบท็อกซ์ใช้นี่ก็ได้ครับถึงจะไม่ได้เทียบเท่าถึงโบท็อกซ์ขนาดนั้นแต่ว่า ดีครับ
เอ
เยี่ยมครับ
อจริงใจแต่ชวนซื้อนะเออเพราะว่าจริงๆแล้วเสน่ห์หลายๆคนเนี่ยพี่ชายจะบอกนิดนึงนะครับเราเคยสังเกตไหมบางคนพูดไม่เก่งแต่กลายเป็นว่าขายของดีมาก
ใช่ครับ
แต่บางคนพูดเก่งมากแต่ไม่มีลูกค้าซื้อเลยเพราะคุณพูดเก่งจนเกินไปจนมีความรู้สึกว่าอันนี้มันขายเก่งจนจนไม่อยากจะเชื่อแต่พอบางคนเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ขายความซื่อๆใสๆหรือบางคนเคยเห็นไหมช่วยซื้อผมหน่อยเถอะครับ <laughs> ผมยังขายไม่ได้สักชิ้นนึงเลยมันก็จะมีคนมาซื้อซื้อคือจริงๆแล้วมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเป็นการฝึกฝนนะครับอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็มารายการ MayaIdol แล้วนะครับพี่ชายเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องมีไอดอลเป็นของตัวเองอ่ะเริ่มจากน้องอ้ำก่อนเลยไอดอลของน้องอ้ำเป็นใครครับ
ผมเหรอครับจริงๆจริงๆก็ถ้าสำหรับเวทีประกวดใช่ไหมอ่า
เออ อะไรก็ได้ได้หมดเลย
ผมก็จริงๆไอดอลผมมีน้องที่น้องน้องคิมครับคิมอ่านิสันกูดเบิร์นครับก็ผมรู้สึกว่าเวลาเขา
เออ
on stage อ่ะเขามีความแบบโอ้โหแบบมีความมั่นใจ
อ่ะ อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าการบริหารเสน่ห์ของเขาได้ดีมากๆแล้วยิ่งตอนนี้เขาแบบมาเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่
อืม อืม
ผมเองเป็นคนชอบเป็นคนชอบครับแล้วก็อันนี้ก็คือแหละคือน้องเป็นหนึ่งคนในในวงการของการประกวดเป็นเป็นหนึ่งคนมากๆที่เป็นไอดอลสำหรับผมครับ
ครับ ครับ ครับผมรู้สึกเล่นละครด้วยอะไรด้วย
ใช่ใช่
น้องเก่งมากนะครับมีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะคนต่อไปครับ
สำหรับผมก็ขอเป็นคุณแม่ครับเพราะว่าคุณแม่เป็นเอ่อทุกเหมือนทุกอย่างเลยครับแบบในการใช้ชีวิตหรือในการแบบทำอะไรก็ตามในการพัฒนาตัวเองครับเพราะว่าตั้งแต่แบบผมอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กจนโตมาอยู่สามสิบปีอะครับ
อ่าครับ อืม
ผมรู้สึกว่าแม่แบบสู้มาสู้มาหลายอย่างแล้วก็แม่ผมเป็นคนที่ ลองทำทุกอย่างอะไรก็ได้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าก็เลยทำให้ผมแบบติดมาว่าแบบไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าจะมีอะไรที่ผมต้องพัฒนาหรือว่าต้องเรียนรู้ใหม่ๆผมก็แบบพร้อมเสมออย่างเงี้ยครับ
ครับผมเนาะหน้าหน้าก็มี character มากเลยนะเนี่ยแบบ
ขอบคุณครับ
ลุคแบบอินเตอร์นะดูแบบ อีสานคลาสสิกใช่ไหมเป็นคนอีสานป่ะ
ครับไทยบ้านเป็นเป็นคนอยุธยาครับผม
จริงเหรอแต่ดูเป็นอีสานคลาสสิกมากเลยดูแบบ มีนะหน้าตาเขาแบบเป็นแบบพวกโมเดลนะโมเดลเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเออหน้าเก๋มากอ่ะคนต่อไปเลยลูก
ค่ะแน่นอนค่ะไอดอลของสาว transgender หลายคนนั่นก็คือพี่ปลอยตรีชฎาใช่ไหมคะเพราะว่าทั้งประสบความสำเร็จในเรื่อง
อืม อ่า
การประกวดหรือว่าการใช้ชีวิตการวางตัวค่ะ
อ่า อ่า
ก็คือมองพี่เขาเป็นไอดอลค่ะก็คืออยากประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ทางด้านบนเส้นทางนางงามค่ะ
ใช่พี่ก็มีพี่ปอยเป็นไอดอลเหมือนกัน ในเรื่องของการมีสามีมีคู่ พี่ปอยนี่โชคดีมาก <laughs> ได้แฟนดีแล้วอยากเป็นไอดอลในนั้นที่แบบว่าเขารักเรามาก <laughs> อะไรอย่างนี้นะอ่ะคนต่อไปเลยครับ
ของผมก็จะเป็นเอแคร์จือปากอะครับ
เออ
เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมากครับ
อืม
จากอยู่จากสลัมตอนนี้มาอยู่บ้านหลังที่ใหญ่โตซึ่งมีความพยายามสูงมากครับแล้วก็มีความขยันความพยายามรู้สึกว่าเป็นไอดอลผมดีครับ
อืม ครับผมนะน้องๆก็อย่างที่เราฟังนะครับ ทุกคนก็มีไอดอลเป็นของตัวเอง แต่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ย อย่าหยุดที่จะฝัน หรือแม้บางคนมีความรู้สึกว่าเนี่ยอยากเป็นคนนั้นคนนี้ บางคนโดนบูลลี่เพอเจอร์อะไรอย่างเงี้ยอย่าให้คำเหล่านั้นนะครับมากดทับตัวเรา หรือแม้กระทั่งคนบอกว่าเอ้ยทะเยอทะยานฝันเกินจริง แต่จริงๆแล้วคำว่าทะเยอทะยานหรือฝันเกินจริงเนี่ยมักจะเป็นจริงเสมอ แต่หลาย ๆ คนถูกหยุดไป เพราะโดนคำพูดเหล่านี้ เฮ้ยไม่ต้องเพ้อเจ้อไม่ต้องเพ้อฝัน แต่วันนี้นะครับเพ้อเจ้อได้เพ้อฝันได้ แล้วเราทำให้มันเป็นจริงนะแล้วฝันเหล่านั้นก็จะเป็นจริง ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของพี่ชายแฮกกับรายการ MayaIdol ต้องหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เราต้องลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ